สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้นะคะแอดวานก็จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ จริงๆแล้วเนาะการดูละครบางเรื่องนะคะ ถ้าเราแบบไม่ปักใจกับนวนิยายต้นฉบับมันก็คงจะแบบให้ความรู้สึกแปลกใหม่ แล้วก็คงจะเดาเนื้อเรื่องว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปหน้านะคะ แต่ว่าพอบังเอิญนะคะว่าบางเรื่องซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่โด่งดังมาตั้งแต่ตั้งโปรเจกต์ซีรีส์ขึ้นมานะคะ เพราะว่ามีการอ้างอิงถึงนวนิยายต้นฉบับซึ่งแบบมันสนุกแล้วก็โด่งดังมากๆนะคะ อย่างเรื่องเหนือสมรภูมิก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งอยู่ใน list นะคะของ นิยายที่ควรจะอ่านนะคะ สนุกมากๆเลยนะคะ <laughs> แล้วก็เรื่องนี้ก็ยาวอยู่นะเพื่อนๆก็มีแปลเป็นไทยด้วยนะคะ ก็8เล่มด้วยกันเพื่อนๆสามารถจะไปอุดหนุนนะคะสำนักพิมพ์ได้นะคะ ซื้อมาอ่านเนาะหรือถ้าท่านใดไม่มีเวลาในการอ่านนะคะ ก็สามารถจะไปฟังนะคะ สนุกสนุกเนาะแอดวานก็เล่าเอาไว้นะคะ มีทั้งไฮไลท์พูดกันแล้วก็เมาส์มอยอะไรเงี้ยก็มีวิเคราะห์ตัวละครด้วยเพื่อนๆไปฟังกันได้ที่ช่องลำนำรักนักเขียนนะคะ ก็เป็นนวนิยายที่ชอบมากอีกเรื่องหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ในจุดที่เป็นพอเรามาดูในเวอร์ชันละครแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าเวลาที่ดูเนี่ยก็ต้องแยกด้วยนะคะ ว่าโอเคเราก็ enjoy กับในส่วนของละครไปด้วย แต่ว่าสิ่งที่เรารู้สึกไหมเรารู้สึกบางอย่างเรารู้สึกเสียดายแก่นแท้นะคะของนิยายต้นฉบับอะไรเงี้ยบางทีมันมีความโดดเด่นไง ซึ่งมันสามารถจะผลักดันนะคะให้ตัวละครที่อย่างนักแสดงที่มาเล่นเป็นพระเอกเนาะอย่างเซียวเจียนะคะก็คือคุณเฉิงเล่ยกับทางด้านของโจเย่เป็นนางเอกนะคะในบทของเหอเหยียน คือถ้าเอาแก่นแท้ของความเป็นไฮไลท์ของตัวละคร2ตัวนี้ออกมาจากในนิยายเนี่ยคือมันสามารถจะผลักดันให้ทั้งคู่นั้นดังแบบปังปุริเย่ได้เลย มันบทมันดีมากๆนะคะ แต่ว่าการที่มาเปลี่ยนเป็น soft ลงมากๆ แล้วก็ให้มาเน้นความพยายามที่จะให้เกิด CP ความหวานๆนะคะเวอร์ชันเรียกได้ว่าหวานเจี๊ยบมากเกินไปในส่วนของละครนะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าความเข้มข้นที่มันควรจะมีมันก็ไม่มีนะคะ มันกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ สิ่งที่ แน่นอนไม่ใช่มีแอดวานคนเดียวหรอกที่รู้สึกแบบนี้นะคะแอดวานก็คิดว่านะคะกลุ่มของท่านที่แบบได้อ่านนวนิยายมาก่อนเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่เรื่องนี้หรอกเพื่อนๆมีเรื่องอื่นๆด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่รู้สึกเสียดายมากไม่งั้นเรื่องนั้นคุณจางว่านอี้ต้องดังเป็นพลุแตกแน่ๆเลยนะคะนั่นก็คือซ่อนรักชายาลับนะคะเพราะว่าตัวของท่านอ๋องในนิยายต้นฉบับนั้นคือมันเป็นบทที่แบบพระเอกคนไหนเล่นก็ดังอ่ะเพื่อนๆแต่พอเอามาทำเป็นบทละครแล้วนะคะไปเขียนให้บทเขา soft ลงบทพระเอก soft ลงแล้วให้นางเอกเป็นตัวนำเรื่อง เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ไปไหนทั้งคู่เลย <laughs> ทั้งจางว่านวี่แล้วก็ทั้งคุณหวังชิวรันนะคะก็เลยแบบ พอจบเรื่องนั้นแล้วอะไรเงี้ยมันก็เงียบไปเลยเพราะมันไม่ได้มี character หรือว่าแก่นแท้ของความเป็นตัวละครพระเอกนางเอกจากซ่อนรักชายาลับมาซึ่งณจุดนั้นมันก็มาเกิด ซ้ำอีกแล้วกับเรื่องนี้นะคะเหนือสมรภูมิบอกได้เลยมันทำให้ บทของเฉิงเล่ยนะคะตั้งแต่แรกเลยนะคะคือแบบเราต้องแบบจริงๆแล้วอ่ะคนที่สร้างละครอ่ะจะต้องยึดหลักไว้เลยนะคะคือแม่ทัพเฟิงหวินกับเฟยหงอ่ะพวกเขาไม่เคยแพ้ศึกแล้วก็ไม่เคยที่จะแบบเขาเรียกอะไรนะไม่เคยจะไปช้ากับศึกไหนก็ไม่เคยนะคะเพราะฉะนั้นณจุดนี้นะคะพอเปิดเรื่องมาให้ทางด้านของทั้งตัวพระเอกนะคะซึ่งได้ฉายาว่าแม่ทัพเฟิงหวินแล้วก็ทางโจเย่ก็คือเหอหรูเฟยเนี่ยแม่ทัพเฟยหงทั้งคู่อยู่ในศึกเดียวกันแล้วไปไม่ทันท่านเสี่ยวจงอู่ตายเพื่อนๆค่ะมันเป็นไปได้ยังไงนี่มันทำให้แบบตั้งแต่ตอนแรกเลยนะคะก็คือมาแล้วค่ะมาแววมาแล้วว่ามันคงจะไม่รุ่งนะแอดวานคิดว่านะคะแต่อย่างไรก็ตามคือพอ ทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่าดูเพื่อให้กำลังใจโจเย่แล้วก็เฉิงเลยนะคะเพื่อแบบ ก็ดูแล้วมีความเพลินๆดีนะคะก็ไม่หลุดจากแนวที่เป็นไอดอลแต่ว่ามันไม่มีอะไรไงคือมันไร้แก่นสารนะเพื่อนๆก็ใจจุดนี้ไหมคือถ้าเกิดแบบเอาประเด็นสำคัญนะคะแกนเรื่องที่มันเป็นไฟลุกไฮไลท์มาจากตัวของนวนิยายต้นฉบับมันจะทำให้ทั้งพระเอกกับนางเอกเป็นอะไรที่ทั้งเจ๋งแล้วก็ทั้งแบบโอ้คูลมากเลย <laughs> แต่พอมาตายแล้วนะคะแม่ทัพทั้งคู่อยู่ในเฟรมเดียวกันแต่แพ้แล้วมีคนตายด้วยแม่ทัพใหญ่ตายก็คือจริงๆแล้วมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะคะพ่อของพระเอกนี่ตายไปตั้งนานแล้วนะคะแล้วมันก็เป็นความอยู่ในใจของพระเอกทำให้พระเอกต้องออกจากสำนักศึกษาแล้วก็ไปเป็นแม่ทัพตั้งแต่ที่อายุยังน้อยคือมันคนละบริบทกันเลยนะคะจริงๆแล้วถามว่านะคะเขียนบทให้มันเข้มข้นกว่านี้ได้ไหมจริงแอดวานคิดมาได้เพื่อนๆนึกถึงเรื่องมรสุมชีวิตเอาไว้นะคะเรื่องนั้นเป็นการสกัดนะคะบทละครออกมาในช่วงแบบที่แบบความเผ็ดร้อนอะไรเนี้ยของเรื่องได้ดีทีเดียวแต่พอมาเจอทีมนี้เข้ามานะคะเขาอาจจะเน้นที่ความขายตลาดแอดวานคิดว่าเขาเน้นตลาดก็คือจะให้มีฉากพระเอกนางเอกเยอะๆให้มีความหวานหวานคนชอบอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าเนี่ยมันดันมากลายเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดนะคะเพราะว่ามันดันไปซ้ำกับละครแนวไอดอลรักๆใคร่ๆเหมือนเดิมแล้วก็เหมือนกับแบบยังไงดีล่ะคือจากที่ในนิยายต้นฉบับเน้นไปที่ว่านางเอกนั้นนะคะมีความทุกข์ตั้งแต่เมื่อชาติที่แล้วแต่ว่าในเรื่องของชาติใหม่ชาติเก่าไม่คำนึงถึงนะแอดวานไม่ได้ติดตรงนั้นในละครจะไม่ต้องมีชาติเก่าก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าคอนเซปต์ของเรื่องคือมันเป็นความทุกข์ของนางเอกนะคะที่แบบ โดนอย่างเงี้ยโดนแบบจะฆ่าจนตายแล้วต้องมาแก้แค้นนะคะแต่ว่าในบทของละครดันมาให้เรื่องราวการแก้แค้นของพระเอกนั้นขึ้นมาเป็นตั้งแต่ episode แรกๆเลยนะคะเพื่อนๆเป็นการแก้แค้นของพระเอกซึ่งปัญหานะคะของเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องของการเกิดใหม่ถูกเปลี่ยนเป็นตายจอมปลอมทุกคนก็รู้ว่าการเกิดใหม่ไม่สามารถจะนำมาถ่ายทอดนะคะผ่านทางหน้าจอทีวีได้อย่างชัดเจนเพราะว่ากฎหมายจีนนะคะประเด็นสำคัญก็คือค่ะส่วนที่นางเอกแต่งงานในนิยายต้นฉบับนั้นหายไปนะคะทำให้ความแค้นของนางเอกนั้นมันหายไปเยอะเลยนะคะ <laughs> มันแค้นมันอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะในส่วนของเวอร์ชันละครในนิยายเนี่ยลูกพี่ลูกน้องของนางเอกนั้นขโมยตัวตนของนางเอกไปแล้วก็ครอบครัวก็บังคับให้นางแต่งงานและ3เดือนหลังจากแต่งงานนางถูกวางยาพิษตาบอด1ปีต่อมานางตั้งครรภ์แล้วก็ถูกบังคับให้ตายจมน้ำตายไปเพียงเพราะว่านางนั้นเป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะเพียงเพราะเป็นผู้หญิงค่ะอันนี้ก็คือแก่นแท้ของเรื่องมันเลยนะคะทีนี้นางก็เลยไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้ในหน้าที่การงานแล้วก็ในชีวิตของนางเพราะนางเป็นผู้หญิงนะคะดังนั้นเนี่ยนางก็จึงสมควรได้รับการปูทางนะคะในคือสิ่งที่ทำเนี่ยก็คือต้องยกทุกอย่างให้กับผู้ชายในตระกูลเหอไปนี่คือความทุกข์ทรมานนะคะของนางเอกในสมัยแบบก่อน การตายของนางเอกในนิยายต้นฉบับแท้จริงแล้วเป็นเพราะนางเป็นผู้หญิงค่ะในฐานะของความเป็นผู้หญิงนางไม่ได้รับอนุญาตให้สร้างผลงานอย่างชอบธรรมนะคะและท้ายที่สุดก็เสียชีวิตนะคะทางแบบในขณะที่เป็นภรรยาของคนอื่นอยู่นี่คือสังคมแบบศักดินานะคะแบบกินเนื้อคนแต่น่าเสียดายที่ฉบับละครนั้นกลับทำให้ส่วนนี้อ่อนแอลงมากๆเลยนะคะโดยเปลี่ยนให้นางเอกนั้นกลายเป็นน้องสาวต่างมารดาแล้วก็ดัดแปลงเป็นแผนการแก้แค้นให้กับพระเอกแทนค่ะพระเอกแก้แทนแทนพ่อนะคะทำให้ดูเหมือนว่านางเอกเสียชีวิตเพราะสมรู้ร่วมคิดต่อต้านครอบครัวของพระเอกไปด้วยนะคะมีข้อหานี้เข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะคะแล้วก็เสียชีวิตเพื่อยื่นคำร้องต่อจักรพรรดิเพื่อพิสูจน์ตระกูลของพระเอกว่าแบบเป็นผู้บริสุทธิ์อะไรเงี้ยซึ่งพระเอกต้องเป็นผู้พิสูจน์การดัดแปลงนี้เปลี่ยนรสชาติไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะกับหัวกับหางค่ะการที่ผู้หญิงหลุดพ้นจากข้อจำกัดของระบบศักดินากลายเป็นอาหารหล่อเลี้ยงความรักของพระเอกนางเอกไปนะคะนี่มันแทบจะแบบพูดไม่ออกเลยนะคะมันเปลี่ยนไปเลยเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงอันน่าอัศจรรย์ของละครเรื่องนี้มันก็เลยนะคะเป็นการเปลี่ยนแก่นแท้ของเรื่องไปอย่างแท้จริงเลยซึ่งแน่นอนมัน ถ้ามันเปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นมันดูเข้มข้นขึ้นไม่ว่านะคะแต่พอนิยายต้นฉบับมันดีอยู่แล้วนะคะไม่เอาไฮไลท์ตรงนั้นมาสร้างนะคะแต่ว่าเปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ดูยังไงมันก็ไม่สมจริงสมจังนะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีเรื่องไหนที่จะมาแทนที่บันทึกหิมะแห่งรุ่งอรุณได้นะเอาจริงนะคะเรื่องนี้ก็ไปไม่ถึงไหนจริงๆแอดวานคิดว่าก็น่าจะเป็นแค่ความนิยมในช่วงแบบนี้แหละแค่ on air นะคะเดี๋ยว on air จบแล้วก็ลืมๆกันไปค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเรื่องนี้ก็ยังคงแบบคือดูเพื่อสนับสนุนดาราอย่างแอดวานเนี่ยแอดวานก็ชอบโจเย่มากๆนะคะเพราะฉะนั้นก็ดูเพื่อน้องโจเย่ <laughs> แล้วก็แน่นอนในเรื่องของ ฉาก รักๆนะคะแล้วก็ฉากที่เป็นฉากต่อสู้ก็คงจะมีให้ดูไปทั้งเรื่องเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของการ ของการออกเขาเรียกว่าออกศึกนะคะทำศึกแล้วก็มีทหารอะไรแบบนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามมันก็จะมีบทของคู่รองเข้ามาเพิ่มด้วยนะคะซึ่งปกติแล้วตัวละครหลายตัวซึ่งเป็นตัวละครดีๆบทดีๆจากในนิยายต้นฉบับก็ไม่ได้ถูกดึงมาให้ปรากฏตัวในเวอร์ชันละครนะคะแล้วก็จุดที่มันไม่สมจริงนะคะหลายๆคนเห็นเหมือนกันเลยนั่นก็คือตัวของเหอเหยียนกับเหอหรูเฟยนะคะขนาดตัวของทั้งคู่เนี่ยแตกต่างกันมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่ทั้งเรียนมาด้วยกันรุ่นเดียวกันมันไปเน้นให้แบบพระเอกอะค่ะในเวอร์ชันละครนั้นแบบโง่อะโง่ลงไปอีกแบบ <laughs> อะไรอะมันไม่ใช่ไงคือในนิยายนี่พระเอกนี่โคตรจะฉลาดเลยนะคะแล้วก็เป็นผู้ที่แบบแค่เหลือบตามองนี่คนก็ขนลุกสยองแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาแบบเขารู้ทุกเรื่องรู้เหมือนเป็นเทพเซียนเลยนะอย่างพระเอกนะคะแต่ว่าพอมาในเวอร์ชันละครนี้กลายเป็นโอ้โหโง่โง่เต่ามากเลยนะคะสำหรับพระเอกอ่ะไม่เป็นไรแล้วก็จุดนี้ก็ถือได้ว่าตัวของนักแสดงไม่เกี่ยวนะเพื่อนๆคือนักแสดงเขาก็แสดงไปตามบทที่ทางด้านของผู้กำกับเขาก็บีฟมาเนาะอยากได้แบบนี้แบบนี้นะอะไรก็ว่าไปนะคะเอาละค่ะงั้นเดี๋ยวเราก็เพื่อนๆนะคะที่เมืองไทยเนี่ยเอาคิดอย่างไรบ้างนะคะจริงๆแล้วแอดหวานจะถามนะคะท่านที่อ่านนิยายต้นฉบับด้วยแล้วก็ดูซีรีส์ด้วยนะคะส่วนน้องๆต้องเรียกว่าน้องๆละกันน้องๆหรือว่าท่านใดนะคะที่ไม่ได้อ่านนวนิยายต้นฉบับไม่ได้ฟังนวนิยายต้นฉบับแล้วก็ไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับนวนิยายต้นฉบับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ห้ามมาคอมเมนต์ประมาณว่าโอ๊ยไม่อิงในนิยายหรอกอะไรเงี้ยก็จะดูซีรีส์ให้สนุกนะคะแอดวานลบออกหมดคอมเมนต์แบบนี้เพราะบอกแล้วนะคะว่าอยากจะให้คนที่มามีประสบการณ์กับนิยายต้นฉบับนะคะได้มาคอมเมนต์ในเนี่ยคลิปนี้ในคอนเทนต์นี้นะคะก็คือว่าคิดเห็นเป็นประการใดกันบ้างนะคะว่าแก่นแท้ของเรื่องจากในนิยายนะคะพอเอามาเทียบกับในละครที่มันกลับหัวกลับหางแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นเป็นประการใดกันบ้างนะคะเอาละค่ะก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขมากๆนะคะและเดี๋ยวเราก็ไปสนุกกันต่อในคอนเทนต์อื่นๆนะคะของเหนือสมรภูมิค่ะอย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ on air หลายแพลตฟอร์มเลยค่ะเพื่อนๆก็ดูกันได้ไม่ว่าจะเป็น VTV Thailand นะคะหรือว่า iQIYI ก็มีเช่นเดียวกัน iQIYI Thailand ค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ